สองสี่ครับสองสี่ ค่ายโพเงิน ผู้ถวายชาคริต บรรณรักษ์ครับ อุรารักษ์
ฐานที่สามหมายเลขสองสี่เป็นบั้งไฟแสนของคุณชาคริต บุรารักษ์นะครับ บั้งไฟแสน ฐานที่สามหมายเลขสองสี่ของคุณชาคริตบุรารักษ์มอบให้โพเงิน สร้างสรรค์ ฐานที่ได้นะครับสามสองหนึ่งไป
ขออนุญาต แจ้งคะแนนครับฐานจุดที่หนึ่งครับจากค่ายเทพเวลา ของคุณกิติกรครับหนึ่งร้อยสิบคะแนน ฐานจุดที่สี่จากค่ายศรีนภา ของนายธีรวุฒิหนึ่งร้อยแปดสิบคะแนน ฐานจุดที่ห้าจากค่ายเทพพรหมของคุณ สุปริยามคนันสามร้อยคะแนน เชิญครับ กรรมการจับเวลานอนหลับแล้ว
ฐานที่สองแก้ตัว
ครับ
เบิกวัฒนครแก ฐานที่สามหกก่อนนะครับ ฐานที่หนึ่ง มาเลยนะครับสามสองหนึ่งไป
กย เจ็ดสองสามสี่ นะครับกรุงเทพมหานครเคลื่อนรถเด้อเคลื่อนรถดูออกก็ได้เหรอโอเคครับขอข้อมูลฐานจุดที่สี่นะครับ
ฐานที่ห้าครับ
ครับโอเคครับฐานห้าครับ
ครับ นัมเบอร์หนึ่งเจ็ด ให้เทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ คุณถวายเจ้าพญายผู้ไม่ราชแล้วสมจิตผาริการ ผาริคิดครับ
สมจิตผลาจิตใช่นะครับผลาผลาจิต
อ่าโอเคครับพร้อมครับอ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงฐานจุดที่สามนะครับ
เราต้องรอสักครู่นะครับขณะที่ดึงเชือกทุกฐาน เพื่อความปลอดภัยใจเย็นๆ โอเคครับล็อกโซ่ยัง
ขออนุญาต ขออนุญาต
ฐานสาม
ฐานที่ห้ามีความพร้อมครับครับ
พร้อมนะครับ ต่อไป เราจะต้องไปที่ฐานจุดที่ห้าของคุณสุกิจพระจิตมอบหมายนะครับเทพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป คุณสุชาติสุขเต็ง คุณสุชาติสุขเต็งแฟนรอยร้านก๋วยเตี๋ยว คุณสุชาติสุขเต็งรอยร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มาดูฐานที่หนึ่งครับ
ข้อมูลฐานที่หนึ่งครับ เบอร์ห้าเก้าครับ
มาดูฐานหนึ่งครับหนึ่งกับสี่ครับ
ของยายเหมอ ฝั่งที่สาม
อย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งหยุดนะครับขอรอ
เวลา
ฐานที่สองกำลังขึ้นบั้งไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฐานที่สองล็อกหาก่อนครับแป๊บนึง
ขอให้รถรอก่อน ฐานที่สี่กับฐานที่หนึ่ง
ความพร้อมนะครับเราอยู่ที่ฐานที่หนึ่งนะครับ เบอร์ห้าเก้า ของย่ายเหมอและย่ายเหมอ บังที่สามนะครับ ยายเหมอบังที่สาม แล้วก็เป็นของคุณวิชิต เสียแก้ว ว่าที่ร้อยตรีจารุวรรณบุญเสงี่ยม มาไกลครับจากจังหวัดเลยส่งเข้าประกวดนะครับ ความพร้อม อย่างนะครับอย่างฐานที่สองลบหน่อยเด้อ
สองยังไม่ลงเลยครับ
ฐานสองลบลงหน่อย ครับ
มาสักสองเกาะครับมาสักสองเกาะด้วยก่อน ข้างล่างขอสักสองเกาะ
ความพร้อม ฐานที่สองยกมือนะครับถ้าไม่พร้อมนี่เราจะไม่ปล่อยนะครับฐานที่หนึ่ง ความพร้อม อยู่ที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง หมายเลขห้าเก้า ของคุณวิชิตเสือแก้วว่าที่ร้อยตรีจารุวรรณบุญเสงี่ยมจากจังหวัดเลยเทพเวลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดจาตุรงค์เวศสามสองหนึ่งได้
โอ้ ไปกันเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไปยังมีภาษาแบบนี้จะต้องไป
ท่านสามารถเทพ
แก้ไขครับแก้ไข
ธงแดงขึ้นธงแดงขึ้นฐานหนึ่งเอาธงแดงขึ้น
อ่าธงเขียวอยู่ที่ฐานที่สี่
ย้ายไปฐาน
ข้อมูล
หมายเลขสิบสี่ครับ ฐานที่สี่
คุณ
จิรทัศน์
ธีรชัดนะครับอ่าโอเคครับขอบคุณครับ พร้อมนะครับที่ฐานจุดที่สี่นะครับ เป็นบั้งไฟแสนของคุณธีรชัดพงศ์สิทธิ์นะครับมอบหมายทางศิลปาสร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศพร้อมสามสองหนึ่งไป ตัวพร้อมมาที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง หมายเลขห้าเก้า ของยายเหมอนะครับของยายเหมอและพร้อมลูกหลานเทเวลาสร้างสรรค์ สามสองหนึ่งไป มาจากจังหวัดเลยนะครับคุณวิชิตสานุวัฒน์ นะครับ สนับสนุนโดยท่านสทเต้
ข้อมูลฐานที่สามเลยครับ
สามครับเป็นขนาดห้าหมื่น หมายเลขสองสอง ของคุณครูสมรักศรีนวลครับ ฐานที่สามครับผม
ของคุณครูสมรักศรีนวล
ลูกพระธาตุครับสร้างสรรค์
คุณเล็กพิสดาร แล้วก็มีเขียนว่าอุดรเล็กพิสดารบอก ขอขอขอไปเด้อถ้าเป็นให้สมบูรณ์เราเชือกนอกใต้ไป จะจุดต้นไฟ ฐานที่สามหมายเลขสองสองของคุณเล็กพิสดาร มอบหมายให้ลูกพระธาตุเป็นผู้สร้างสรรค์ สามสองหนึ่งไป เป็นไงบ้างของคุณ โอ้ยตาติดตรงนี้ครับ เอาคนนี้เขาหลอกเนี่ยแค่มัน เอา
ของคุณสมบัติผาริโน เทพศิลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่ง
ต่อไปนะครับ อาจารย์ เอาข้อมูลเข้าไปครับ number สี่เก้าฐานที่สอง ค่ายมณิขาวสร้างสรรค์ ผู้นำเข้าถวายนส ทิชากร สามสามารถ นะครับค่ายมณิขาวเป็นผู้สร้างสรรค์ครับอาจารย์ครับ
ฐานที่สองนะครับหมายเลขอะไรครับ
number สี่เก้าครับท่านอาจารย์
ใช่ ข้อมูลขึ้นมา ฐานที่สามก็พอแล้วนะครับ จุดบั้งไฟแสน แสนนะครับฐานที่สองหมายเลขสี่เก้าของคุณทิพากรนามสกุลสามารถ มอบให้ดอกมะลิขาวสร้างสรรค์ สามสองหนึ่งไป
พี่น้องจังหวัดเจริญคุณเด้อพี่น้องจังหวัดเจริญ
เบิ่งเด้อท่านกันดี
อนุญาตขออนุญาตนะครับรถบส สองสามเจ็ดสี่ศรีสะเกษ ขยับรถให้มูนะครับรถขันได้ออกก็ได้ เจ้าของรถเสียบ้านบสสองสามเจ็ดสี่ศรีสะเกษครับ มาหาเด้อมาหาเด้อทางการเข้าดูหรือเปล่า นะครับขออนุญาตครับ
ของค่ายเทพพนม คุณทะเล ถาวรบรรจงครับ
โอเคครับก็ตรงกันครับคุณพระการบรรจง ตอบแผนครับว่าไงครับถามจุดที่สี่
ฐานที่สี่ดูด้วยนะครับยกมือไป
พร้อมนะครับ
ยกมือด้วยครับมีความพร้อม
ขอบคุณครับ
หันหน้าเข้าสู่ฐานครับ
ไปที่ฐานจุดที่ห้าจุดบั้งไฟแสนของคุณทะเลการบรรจงมอบหมายพระเทพพนมสร้างสรรค์ จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสองสามสองหนึ่งไป ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ทางที่ ตลอด ที่มาจากอำเภอเชียงขวัญนะครับ หาแม่ที่ศาลเจ้าปู่แน่เลย ขอที่ตลอดเด้อ มาจากเชียงขวัญนะครับมาหาแม่แม่ที่ศาลเจ้าปู่
ครับท่านอาจารย์ครับขออนุญาตครับผม นัมเบอร์สี่สิบสอง เป็นบั้งไฟแสนลูกพระพระธาตุหลวงเทพบุรพา คุณทองสอน ผู้นำถวายหลวงปู่พระพระมหาธาตุครับ
ขอขอขออีกทีนะครับฐานไหนครับฐานไหนครับขอโทษ
ฐานที่สามครับ
ฐานที่สามหมายเลข
นัมเบอร์สี่สองครับ ลูกพระธาตุ
ขอบคุณของกรจันทภาใช่ไหมครับ
หลวงเทพบุรพา คุณกองสอนจันทภัยเป็นผู้ถวายครับ
ทองกรได้ทองแสน ทองกรถูกไหม สมเด็จต้องไฟแสนฐานที่สามหมายเลขสี่สอง หมายเลขสี่สองของคุณทองกรจันทไฟ ผู้ประธานสร้างสรรค์ สาม สองหนึ่งไป
ท่านพอวินัยชัยนักรออยู่นาฐานเนี่ยอยู่นาความเพื่อกัน ดูเยอะ
เราจะไปหาหมออยู่บนตรงเรือ ไม่ยังยังไม่เบิ่งหรอก พี่น้อง ก็บุกไปอยู่นั่น
และในพี่น้องผู้วินัยชัยเหรอ
มีแฟนตัว ฐานที่สี่ข้อมูลฐานสี่
นัมเบอร์หนึ่งห้า ไพ่สีเหลืองมาเป็นบั้งไฟแสนครับ
สีนภานะครับ
คุณพ่อบุญช่วย แม่นรวย
โอเคครับ
แม่แสงครับ
ตรงกันครับผม
ถอย
ความพร้อม
ถอยยิงหน่อย
ความพร้อมนะครับอยู่ที่ฐานจุดที่สี่นะครับ เดี๋ยวใจเย็นนะครับแป๊บนึง
คนถือก็นี่เชื่อพยายามบอกมันเป็นต้องพยายามเรียน
เสียสินเสียสิน ข้อมูลฐานที่หนึ่งครับ โอเคนะครับ เราจะยืนต้องไปที่ฐานจุดที่สี่ครับฐานจุดที่สี่ ของคุณพ่อคุณช่วยคุณแม่ฉลวย อินทแสง มอบหมายพระศรีนภาสร้างสรรค์จุดถวายองค์พระมหาธาตุครับจากอุดมเวทสามสองหนึ่งครับ
ต่อไปนะครับท่านอาจารย์ ฐานที่หนึ่งครับ number เก้า